ดีค่ะ สี่คนเราอาจจะไม่ค่อยเจอกันครบนะคะแนะนำตัวหน่อยค่ะ
ครับผมเก่งกาจครับ
ที่เขาลือกันว่าอีสานได้บ่
เบ้าอีสานครับผมคนอีสานครับ
อ๋อค่ะ
สวัสดีค่ะนัตตี้ค่ะ พี่สาวสวัสดีค่ะ
นี่คุณเป็นคุณแม่แล้วค่ะ นี่แหละค่ะ
ผมนายครับผม
นายค่ะนายอ๋อนายคือไม่ได้เป็นตุ๊ด
นาย สาบานนะพี่จำผมไม่ได้
แต่หน้าเหมือนกันนะตัวเองน่ะเก่งกาจ
พี่ดีใจเจอน้องสาวเนี่ยพี่จักรินใช่ป่ะอันนี้รู้จักหรือยัง
เนตตี้ไง
ไม่ใช่น้องจักรแล้
จะบ้าเหรอมันก็เหม็นหมดสิพี่นาย
ค่ะ
ลูกหมูครับ
โอ้กินได้ไหมคะ
กินได้ครับ
กินได้ไหมคนเนี้ย
แซ่บเวอ
โอ้ยใช่กันแซ่บเวอร์
ร์ หนู
อยู่ตรงกลาง
อันนี้เซิร์ฟเป็นไงบ้างคะเตรียมความพร้อมไงจะขึ้นคอนเสิร์ต
โอ้โหตอนนี้คอนเสิร์ตของเราซุ่มซ้อมกันไว้อย่างดีเป็นยังไงบ้างพี่นาย
ผมซุ่มซ้อมในป่าอ้อยเลยดีกว่า
โอ้โห
ขนาดนั้น
คือมุกก็เปิดเผยไม่ได้เลยผมบอกว่าถ้างานนี้ไปดูเนี่ยบอกว่าฮาไส้ขาด
ไส้ขาดเลย
ครับ
7 ท่อนดีกว่า
7 ท่อนเลย
ท่อนละ1.75 เมตรด้วย
โอ้โห
ไส้หรือว่า
ไส้ครับไส้คือว่าความฮาเนี่ยจะมากกว่าที่คุณไปดู12 วิที่ผ่านมาโอ้โหสุดยอดจริง
ครับ
เก่งกาจรับประกันในส่วนของเราเขาบอกฮามาก
เขาบอกว่าฮามากในเรื่องนี้ฮาจริงครับช่วงนี้เรากำลัง
ทำไม
โอ้โห
ก้มทำไม
พี่เขาขึ้นสูงๆนิดนึง นะครับฮาจริงๆนะครับผมรับประกันเลยนะครับคอนเสิร์ตของพวกเราคราวนี้ตอนนี้ซุ่มซ้อมกันอยู่ครับ
นะคะอยู่ภาคไหนกันเนี่ย
ภาคอีสานครับผมรับรองว่ามวนแซบอีหลีเด้อ
มันไม่ได้ยินไม่ได้ยินไม่ชัด
มันไม่ได้ยินเขาไม่ได้ยิน
นึกว่าเป็นนักการเมืองไง
อ๋อ ก็เราไม่ได้
หญิงไหมคะแต่งหญิงไหมคะ
โอ้ไม่บอกค่ะเราหญิงสองร่างค่ะ
คือบอกว่า
พี่หมูว่า
กลางวันน่ะเราเป็นผู้หญิง
แล้วกลางคืนอ่ะ
เป็นกระสือวะ
ไม่ใช่ไม่ได้ถอดหัว
หัวเดิน
แล้วจะบอกเลยคอนเสิร์ตพวกเราไม่ใช่มีพวกเรา20คน
ครับ
มีคุณครูตลกอีกหลายๆท่านเลย
ไม่สับสน
คลุ้มมาก พี่หมู
ครับผมนอกจากความพร้อมทางร่างกายและจิตใจของเราแล้วครับผมเราก็ทำให้ทุกอย่างที่เราฝึกฝนในบ้าน จะเอามาใช้บนเวทีนี้ทั้งหมดครับผม
งัดมาหมดเลย
งัดมาทั้งหมดทั้งสิ้น
เป็นก้อนก็มา
โอ้โห
เป็นดุ้น
โอ้โห
พี่เขาพูดถึงอะไร
บอกเลยมันน่ากลัวมาก
ทีเด็ดไหมเด็ดอ๋อ
เป็นไม้เด็กของเราไม้เด็กของเรางัดมาแน่ๆครับงานนี้เจอความสามารถของเราที่คุณอาจจะคุณไม่เคยเห็นนะไม่ใช่อาจหรอกคุณไม่เคยเห็นแน่ๆ
ใช่
อีกเยอะมาก
หลายคนสงสัยว่านายกับเก่งกาจจะดัดฟันขึ้นคอนเสิร์ตไหมคะ
เมื่อไปเคยไปหาหมอมาแล้วครับ
หมอบอกว่า
ให้ดัดหลังให้ตรงก่อน
ดัดนิสัยดีกว่า
จริงเหรอเก่งกาจนิสัยไม่ดีนะคะ
ครับผมนิสัยดีครับมันเป็นเพราะสันดานแฮ พูดไม่เพราะนะครับขอโทษด้วย
เราไม่ดัดครับว่ามันเป็นเอกลักษณ์ของเราไปแล้ว
ครับถ้าดัดปุ๊บมันก็ไม่ฮาแล้วครับผมอ่ะ
เนตตี้ดีกว่าค่ะสามหนุ่มนี้ใครเจ้าชู้สุดคะ
โอ้โหความเจ้าชู้นัตตี้ confirm แล้วฟันธงค่ะพี่ลูกหมูค่ะ
ดูสายตาแวววาวบริ้ง
ทำไมถึงเป็นอย่างนั้นล่ะ
ดูหน้าตาสิครับบ่งบอกเลยว่า
หิวหิวหิว
หิวหิวหิวด้วย
บอกแล้วว่าอย่ารอเกิดมารอแล้วคนก็มองไปอย่างเงี้ย
ทำไม นั่นน่ะสิ
ขี้เหร่อย่างพี่นี่สบายใจเดินไปไหนก็สะดวก
เนี่ยหมูเนี่ยอาพับจริงๆเลยพี่
ทำไมอ่ะ
ใจเนี่ยรักผู้ชายไม่มองเลยพี่เขาหาว่าหล่อแล้วต้องชอบผู้หญิง
โอ้ย
โอ้ยตายจริงเหรอคะ
จริงๆ
พี่แจ๊กกะลีนรีบ
เหมือนพี่เขาจะดีใจ
แต่ท้ายสุดนี้แค่เป็นน้ำจิ้มเนาะ
ครับ
ยังไงบัตรเบิร์ดยังไงฝากนำเสนอหน่อยค่ะ
ก็ฝากด้วยนะครับคอนเสิร์ตของเราวันที่31พฤษภาคม 1-2 มิถุนายนนะครับบัตรเราจำหน่ายอยู่ที่
ใช่ บะหมี่เกี๊ยวเฮียกุย
เฮียกุยเขาเลิกขายไม่ได้บ้า
อ้าวเหรอ ไม่ใช่เหรอแล้วที่ไหนพี่หมู
ที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์ทุกสาขาครับ
ครับผมไปติดตามซื้อกันได้นะครับบัตรรับรองว่า ท่านจะคุ้มสตางค์ที่ท่านได้ซื้อบัตรไปดูเราแน่นอน
ครับผม
สนุก
อลังการ
งานโชว์
อลังการ ใช่
แน่ๆ
ขอดูความอลังการหน่อยสิคะ
เปิด
อลังการงานสร้างยิ่งใหญ่อลังการมาเลยกับ
ไอ้ เงยหน้าคุยเขาอะไร
อลังการจริงๆนะครับผมรับประกันได้เลยว่าคอนเสิร์ตเราครั้งนี้คุณไม่เคยเจอไม่เคยเห็นไม่เคยชมมาในชีวิตของคุณ ถ้าท่านไม่มาแล้วท่านจะเสียใจนะครับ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 
โอ้โห
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับครับครับ